สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงจากแอบหลงรักเดอะซีรีส์ครับผม วันนี้พวกเราจะมาทำ Reaction Official Trailer ของแอบหลงรักกันนะครับ โดยวันนี้เราจะมี
ได้ครับ
คนที่สองครับ
ลูกน้ำค่ะ
คนที่สามครับ
อบครับ
ไปค่ะ พี่ฟินค่ะ ไปค่ะเบกกี้ค่ะ เย้ ข้าคนนี้ไหมคะคนนี้
เอ็นครับ เซอร์ไพรส์ครับผม
น้องบิลลี่ครับ เอาสุดท้ายผมเซ้งนะครับผม เมื่อทุกคนพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีไหมครับผม
ไปไปไปโอเค
มา
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของคนที่กำลังอ่านข้อความนี้ เคยตกหลุมรัก
คนไหนนะพี่เหนือ โต๊ะคนไหนที่เสียงกรี๊ดดังที่สุดคนนั้นแหละครับพี่เหนือ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยชุดเลยชุดเลย
ตกหลุมรักแบบบ้าคลั่ง
บางครั้ง ที่นี่เนี่ย อันนี้เฮ้ย เอ้า
ตกหลุมรักแบบไม่ถูกชะตา
เอ้ย
อุ้ยบังเอิญจังเลยนะครับ
บังเอิญจังเลย
หรือว่า เป็นพรหมลิขิต ตกหลุมรักแบบเพื่อนสนิท
ในซองก็มีในซองก็มี
ตกหลุมรักแบบไม่น่าเป็นไปได้
พี่ไม่รู้สึกแปลกหรอ
ต่อให้หนูเป็นผู้ชาย แล้วบอกว่าอยากให้พี่เป็นเมีย พี่ก็เป็นให้ได้นะ
ขั้นต่อไปของการตกหลุมรักคือ แอบหลงรัก
เป็นผัวพี่ไหมเหรอ
ลูกพี่เหนือที่หล่อมากเลยอ่ะมึง
คนหลงรักพี่เหนือเลยเนาะ
ก็ ไม่แน่นะ
กูยอมจริง แข่งบาสชนะมีคนถ่ายรูปมันไปประกวดยังชนะอีกอ่ะสุดปะ
กระโดดกระโดด
ถ้าไม่ให้พวกกูเรียกว่าพี่เหนือเนี่ย ใช้เรียกว่าอะไรคะ
เมจิก
มองเราคนขับแย่ๆปะวะ อาจจะไม่ใช่รถที่เมจิกก็ได้
ไม่จอยค่ะ
เจ็ดเบนซ์ ซี สองสองศูนย์ ดี สีขาว ตัวท็อปติดสเกิร์ตสามนิ้ว ล้อขอบเก้าออปชั่นเดิมๆทั้งคัน
ทำได้ไงวะ
แต่บางครั้งการแอบรักมันก็ต้องมีกฎ
ราชกันตลกจ้ะ
มึงนี่นะอีโต๊ะแทนที่จะทำอะไรแบบเนี้ยมึงเสนอหน้าไปให้เขารู้จักเลยกว่าปะ
มึงลืมเหรอ ของคนแอบรักไง
ส่งส่งเมจิกโมเมนต์
อุ้ยพี่กิ่งสวยมาก
ฆ่าตายหมดอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยมีคนร้องไห้
โอ้ยฟิวอย่างเงี้ย
จากนิยายที่หลายคนฟินสู่ซีรีส์แบบเล่นใหญ่
โอ้ คุณพ่อ คุณพ่อ
อันนี้ฉันไม่ได้ไปถ่ายอ่ะ อุ้ยพี่ชาย
คือเพื่อนพี่อยากจ้างโต๊ะไปถ่ายรูปในงานวันเกิดน้องสาวให้
ช่วงนี้ผมยุ่งมากเลยอะ
คือเพื่อนพี่คนนี้เขาคุยโต๊ะมาโดยตรงเลยนะ
ใครอะคะ
มันชื่อไอ้เหนือปีสามอะ
จริงๆแล้วผมว่างมากเลยครับพี่เทพไม่มีคิวงานเลยครับแล้วผมไปถ่ายให้ฟรีด้วยก็ได้
โดยผู้กำกับธนนินวงศ์สกุลพัฒน์
ทำไมไม่ทำแผลอีก จะหาว่าจ้างมันแล้วไม่ดูแล
Idol Factory ภูมิใจเสนอ แอบหลงรัก The Series แอบหลงรักพร้อมกันก่อนเทศกาลแห่งความรัก สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้
เรามาเรามาถามความรู้สึกของแต่ละคนดีกว่าว่าแบบรู้สึกไงบ้างหลังจากดู
เหงื่อออกเลยครับทุกคน
เริ่มจากเซอร์ไพรส์ก็ได้อะ
ก็ว่าก็สนุกดีนะ เออ ก็สนุกดีนะ มารู้สึกว่าอันเนี้ยมันจะมีกิมมิคเข้ามาเยอะเลยเนาะแล้วก็มี symbol เข้ามาเยอะ เวลาเราดูเราก็จะแบบ ว้าวว้าว
เมื่อกี้เห็นเห็นช็อตในอ่างตัวเองนี่คือแบบว้าว
ว้าว
ฮะมีปะ
มีเอ้ย
ย้อนย้อนไปดู
มีมีมี
ใช่
อ่ะต่อไปพี่บิลลี่พี่บิลลี่ว่าไง
รู้สึกรู้สึกว่า มันร้อนแรง
มันถอดเยอะ
ร้อนแรง
มันร้อนแรงมากมันร้อนแรงแล้วแล้วเป็นแบบว่าเป็นช็อตที่แบบ ทุกคนต้องว้าวอ่ะ
ว้าวแน่นอน
ถ้าเทียบกับตัว teaser หรืออันก่อนๆ
ใช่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 
คิวคิวอิ่มสุดยอดเลยฮะ
ทุกจุด
ร้อนเลยอยากอยาก
ครับผม
พี่เฮเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็
จบเลย
จริงๆอ่ะอยากอยากดู อี พี หนึ่งมากๆแล้วพอพอดูนี้จบเพราะว่าเพราะว่าอันนี้ก็ก็ตัดมาให้จุใจแล้วนะแต่ว่านี่ก็อยากอยากดู อี พี หนึ่งว่าเรื่องราวที่แบบว่าทั้งหมดที่ตัดมา
จะเป็นยังไง
เป็นยังไงใช่อยากดูใช่
จะทำ react อี พี หนึ่งต่อเลยไหมล่ะ
ได้
เอาเลย
เอาเลย เอารอดูวัน
ที่หก
อ่าเราดูทุก คนโอเคอ่ะต่อไป
จริงๆสนุกผมผมชอบมากเลยรู้สึก
ต่อไปต่อไป
ต่อไปครับ
ต่อไปนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เรียงแปลก
ผมไม่มีอะไรจะพูดเหรอ
เดี๋ยวคำหมดพี่ จริงๆรู้สึกว่าเหมือนที่พี่เฮงบอกเลยว่าเราเห็นแบบว่ารายละเอียดต่างๆ มากกว่าเดิมเยอะแล้วก็รวมถึง mood ด้วยเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ปล่อยมาเราจะเห็นแนวขำๆ comedy ตอนนี้เราเห็นทั้งความเศร้าหรือการไต่ระดับของอารมณ์ของแต่ละช่วงไปด้วยเลยแล้วรู้สึกว่าน่าติดตามมากๆแล้วรู้สึกว่าในแต่ละตอนต่อๆไปที่เป็นตอนเนี่ยน่าจะมีอะไรให้ลุ้นมากกว่านี้อีกเยอะแน่นอน
ใช่
อ่าอ่าเบกกี้เบกกี้รู้สึกไงบ้าง
เป็นไง
เป็นซีรีส์ที่ดูแล้ว feel good มากๆ แล้วแบบดูแล้วแบบตลก แล้วก็มีอะไรแบบ romance comedy มีทุกอย่าง แล้วก็อยากจะเห็นเรื่องราวของทุกๆคู่เลย
อ่า
สาสาสาหร่ายนี่ทำไมอ่ะคือคือคือ
ต้องแบ่ง
ต้องเออใน
เออมันหยิบ
ไม่ไม่ถ้าเรื่องสาหร่ายต้องถามคนนี้เพราะเขาเป็นคนแย่งเออแล้วหยิบเองไม่ได้หรอ
ทำไมอ่ะ
ขอโทษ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 ทำไมผิดขอโทษจริงๆอ่ะมาถึงอะไรนะสาหร่ายเหรอ
ๆได้สาหร่าย
สาหร่ายก็อร่อยดีก็เวลาแยกจากของเพื่อนไงมันอร่อยกว่ากินเอง
แต่มันไม่ได้แย่งจากมือนะ
เออ
เออ
เอ้ยนั่นแหละ อยากดูแล้วเพราะว่าอันเนี้ยคือที่ดูคือมันฉับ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 แล้วมันตลกแบบมันเออมัน feel good มันแบบเนาะก็เดี๋ยวรอดู อี พี หนึ่งพร้อมกันค่ะ
อ่ะพี่โอ๊ค
พี่โอ๊คเป็นไงคะ
ก็เออรู้สึกว่ามันมีแบบหลายมิติมากขึ้นเนาะเออมันแบบทำให้น่าติดตามมากขึ้นก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันใน อี พี หนึ่งว่ามันจะเป็นยังไง
อ๋อ dialogue นั้นเลยนะ
ขอหนึ่งทีได้ป่ะ
ขอหนึ่งทีได้ป่ะ dialogue นั้นอะคือคือ
อะไร
คือ
ทำไม dialogue คนนี้เขาปังตลอด
มาน้อยแต่ว่ามานะ
ขนมอะไรนะ
ไปลงน้ำเลย
ไม่ไม่ปล่อยด้วยนะ
คือในความแบบความแบบอยากได้เขาเป็นแควนอ่ะเนาะเป็นเมียก็ได้อะไรอย่างงี้
แขวนเนาะ
แขวนนะอ่ะอ่ะพี่นาย
ก็ได้เห็น character แต่ละตัวเนี่ยแบบมากขึ้นอะไรเงี้ยเออมันก็จะมีความชัดถ้าเทียบกับอันแรกที่เห็นแล้วก็เห็นบางซีนที่แบบเล่นใหญ่มากแกตอนที่เราถ่ายอ่ะไม่คิดว่ามันถ่ายตัดออกมามันจะใหญ่ขนาดนี้
ใช่ใช่
ก็ประมาณนี้
ที่ไหนที่ไหนที่ไหนที่ว่า
ซีนแม่นาค
ใช่ใช่ไหมแม่นาคเมื่อกี้คือตอนถ่ายเรายังเรียบๆอยู่เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เออ ลืมเล่า เราอยู่ในซีนใช่ไหมแต่คนดูจะไม่เห็น แต่ตอนเบื้องหลังจะมีให้ดูอีกทีหนึ่งคือ ตอนที่พี่ทรายกำลังจะสไลด์เข้าอ่ะ พอพี่ชีวินต้องสั่ง action ใช่ป่ะ action ไฟดับพึบ
ว้าว
ดับเองเลยเหรอ
จริงเดี๋ยวมีเบื้องหลังมีอยู่เลยพี่ชีวินสั่งห้าเรา action ก็คือไฟดับพึบแล้วคนที่มีสติคนแรกคือพี่ทรายค่ะพี่ทรายพูดว่าอ๋อไม่ต้องตกใจค่ะไม่ต้องตกใจ ยังไม่ได้ไหว้ขอแม่ใช่ไหม
ขออนุญาตทำ reaction สำหรับคลิปนี้ด้วย
ขออนุญาตที่คุณไปเลย
ดูแล้ว ยังไง
รอคนสุดท้าย
ของของพี่พี่รู้สึกว่า ตอนแรกอะก็ลุ้นว่าเออตัวเองจะเป็นยังไงวะในซีรีส์แต่พอดูใน teaser ก็แบบเออตลกแล้วก็แบบแล้วก็แบบว่าก็ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมการถ่ายแต่ละวันของตัวเองมันเหนื่อยจังว่าอ๋อเพราะว่าฉันเล่นใหญ่ขนาดนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ย
ตลก ไม่ใช่จ้าแกหน้าตลก
โอ๊ย
ชอบชอบชอบ
โอ้ยแต่แบบแต่แบบว่าเออชอบสนุกแล้วก็รู้สึกว่าแบบ คุ้มมากที่เหนื่อยอ่ะดี
ใช่ใช่
ดีแบบ
เลย
ใช่ดีมาก
วันวันที่หกเรามีอะไรกันครับผม
ก็
เป็นเอ่อ Secret Crush on You The First Journey ครับผม
ใช่
ครับผมในวันที่ หก นะฮะ เราเปิดจองตั๋วกันเรียบร้อยแล้ว แล้วเราบอกเลยนะว่าณตอนนี้ที่นั่งเราใกล้จะเต็มทุกที่แล้วด้วย
ใช่ใช่
เมื่อกี้พี่อบเข้าไปเช็คใน Idol Mart Official
ใช่ฮะ
เหลือโซเอาไปหลายหลายแถวแล้วครับ
ใช่ใช่
ครับผมที่สำคัญใครสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทาง Idol Mart เลยใช่ไหมฮะมันมีให้กดสั่งกดซื้อแล้วก็เป็นเจ้าของกันได้เลย
ใช่
ใช่
แล้วในวันงานก็ยังมีโชว์สุดพิเศษของพวกเรา
ใช่ครับผม
ถ้าอยากรู้ว่าโชว์อะไรก็มาติดตาม
ติดตามกันนะฮะ
ใครไม่มาก็จะดูไม่รู้เรื่องนะ
ใช่ใช่ที่สำคัญคืออยากให้มาดูเอ่อ
อี พี หนึ่ง
ใช่ อี พี หนึ่งพร้อมกันแล้วก็เอออยากให้มาดูผลงานพวกเราอยากให้มาดูความตั้งใจของแบบเซนซูปที่เขาแบบ
ใจให้พวกเรา
อ่า ใช่ที่ทำขึ้นมานะคะ ก็อยากให้มากันเยอะๆเนาะมาเป็นเพื่อนกัน
รอติดตามนะครับ
เรียกได้ว่านั้นสนุกสนานกันแน่นอนครับผม
ใช่อยากให้มา
งานเราเริ่มมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงเลยเนาะกันไปถึงช่วงเย็นเลยครับผม
โอเค
ครับผมพวกเราสามารถติดตามได้ทางไหนกันบ้างครับ
ได้ทางเพจหรือว่า Account แอบหลงรัก The Series ได้เลยครับทั้งใน
ครับ
ไอจีในทวิตเตอร์เลย
ย่าย่าส่วนลิงก์นะฮะ
ใช่
ที่จะให้เข้าไปชมอยู่แถวนี้นี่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 
อ่า เหนื่อยแล้วนะฝั่งนี้
เยอะขนาดนี้เถื่อนเลย
ขอโทษ
ลำบากเลย
ลำบากคนตัดต่อเลย ก็ฝากติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ทั้งนักแสดงแล้วก็ทีมงานนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะคะ แล้วก็ฝาก อี พี หนึ่งด้วยนะคะ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ทางช่อง สาม นะคะ
ห้าทุ่มครับ
ห้าทุ่มนะคะ
โอ้โห
ปังปังปังสาธุสาธุ
เจอกันวันที่หกนะครับ
บอกเลย
เฮ้ยอย่าลืมบอกว่า แต่ว่าถ้าใครมาวันที่ หก ก็จะได้ดู อี พี หนึ่งก่อนใคร
ที่สำคัญเลยใครดู trailer ไปแล้วยังไงก็ต้องไปตามดู อี พี หนึ่งใช่ไหม
จริง
ซีรีซีรีส์คุณภาพขนาดนี้
ไปดูพร้อมกันที่โรงหนังจอ IMAX ดีกว่า
ใช่ เมื่อกี้มีพายกระซิบมาบอกว่าเออถ้าดูในโรงหนังเนี่ย ก็จะแบบยาวกว่าที่เราดูในทีวี
ยาว เป็นชั่วโมงเลยนะ
ประมาณสองวัน
สองวันคนเตรียมมาก
ตอนนี้
สองวันเลยนะครับ
บัตรบัตรเท่าไหร่นะบัตรเท่าไหร่นะ
แปดร้อย
มากโอ้โห
โอ้โห
ใช่ก็ ก็คือได้ง่ายๆก็คือแบบว่าได้ดู อี พี หนึ่งพร้อมเรา
ใช่
ก็คือฟิน
เราจะไปนั่งตรงไหนก็
ก็เรื่องของเรา
แล้วกัน เอาเรื่องเราเลยเหรอ
เลยเหรอ
เลยเลย
เรื่องของเราเลยเหรอ
นั่งตรงไหนก็
เอาจริงๆจากจากที่แบบตื่นเต้นที่จะได้ดู อี พี หนึ่งแล้วก็ตื่นเต้นอยากเจอทุกคนแล้ว
ใช่
ใช่ใช่ใช่
คือไม่ได้เจอไม่ไม่ได้เจอทุกคนนานมากแล้ว
ใช่
แบบอยากเจอพี่ๆแฟนคลับทุกคนเพราะเราเจอกันในโซเชียลอย่างเดียวเนาะช่วงช่วงที่ผ่านมาอยากเจอและอยากพูดคุยอยากเม้ามอยกับพี่ๆทุกคนแล้วก็อยากอยากแบบมาร่วมแชร์ความสุขให้กับพี่ๆทุกคนได้ดูเรื่องการของเรา อี พี หนึ่งของเรา
ใช่
ครับ
อ่ะ ส่งจังหวะ ส่งจังหวะช็อตไปเลย
อะไรอ่ะ
ส่งส่งจังหวะช็อตมา
โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมพวกเราต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
แล้วพบกันนะครับ
แล้วพบกัน